New Kawasaki GPZ 1100F 2026 ที่ถูกเปิดตัวครั้งแรกพร้อมการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการจากคาวาซากิ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่การคืนชีพของชื่อในตำนาน แต่คือการผสมผสานระหว่างอดีตอันเร้าใจและเทคโนโลยียุคใหม่ได้อย่างลงตัวสุดๆ ทันทีที่เห็นดีไซน์ของ GPZ 1100F รุ่นปี 2026 ความรู้สึกแรกคือ นี่แหละ GPZ ของจริง เส้นสายตัวรถยังคงกลิ่นอายสปอร์ตยุค 80-90 ที่ดุดันตัวแฟริงทรงเหลี่ยมไฟหน้าทรงคลาสสิกและแฟริงข้างที่ดูแข็งแรงแต่ทั้งหมดถูกปรับให้ทันสมัยขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นไฟเลดรอบคันรายละเอียดงานสีและกราฟิกที่ดูพรีเมียมและสปอร์ตมากขึ้น เห็นแล้วรู้ทันทีว่านี่คือรถที่เกิดมาเพื่อคนรักความแรงและความคลาสสิกในคันเดียว หัวใจสำคัญของ GPZ 1100F 2026 คือขุมพลังเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่ถูกพัฒนาใหม่ เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งความแรงและการใช้งานจริง คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงความจุประมาณ 1,100 ซีซีที่เน้นแรงบิดจัดในรอบกลางถึงปลาย อัตราเร่งหนักแน่นเสียงเครื่องเร้าใจแต่ยังควบคุมได้ง่ายเหมาะทั้งการขี่ทางไกลและการขี่มันๆในวันหยุดเครื่องยนต์ถูกปรับให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยุคใหม่ โดยไม่ทิ้งคาแรคเตอร์ความแรงแบบ GPZ ดั้งเดิม ด้านเทคโนโลยีบอกเลยว่า GPZ 1100F ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นรุ่นปี 2026 ถูกใส่ระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบจัดเต็ม ทั้งคันเร่งไฟฟ้าโหมดการขี่หลายรูปแบบระบบควบคุมการลื่นไถลระบบ ABS แบบสปอร์ตและระบบช่วยขี่ที่ช่วยให้ทั้งมือใหม่และสายโหดสามารถควบคุมพลังของรถได้อย่างมั่นใจ หน้าจอแสดงผลเป็นดิจิทัลผสมอนาล็อก ให้ฟีลคลาสสิกแต่แสดงข้อมูลครบถ้วน ทันสมัยและใช้งานง่าย ช่วงล่างของ GPZ 1100F 2026 ก็ถือเป็นอีกจุดเด่นเฟรมถูกออกแบบใหม่ให้แข็งแรงแต่เบาขึ้น ระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับและด้านหลังแบบปรับได้รองรับทั้งการขี่เร็วและการขี่ทางไกลได้ดี เบรกจัดเต็มด้วยดิสคู่หน้าพร้อมคาลิเปอร์ประสิทธิภาพสูงให้ความมั่นใจทุกครั้งที่บิดและทุกครั้งที่หยุด สิ่งที่ทำให้หลายคนตื่นเต้นไม่แพ้กัน คือการวางตำแหน่งของ GPZ 1100F ในตลาดคาวาซากิตั้งใจให้รุ่นนี้เป็นสปอร์ตคลาสสิกพรีเมียมสำหรับคนที่โตมากับชื่อ GPZ และคนรุ่นใหม่ที่อยากได้รถแรงมีสไตล์และมีเรื่องราวไม่ใช่แค่ตัวเลขแรงม้าแต่คืออารมณ์ความรู้สึกและตัวตนของผู้ขี่ การกลับมาของ New Kawasaki GPZ1100F 2026 ไม่ได้เป็นเพียงการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ แต่มันคือการประกาศว่าตำนานยังไม่ตายและพร้อมจะกลับมาครองใจแฟนๆ อีกครั้งใครที่หลงใหลในมอเตอร์ไซค์สปอร์ตสายคลาสสิก บอกได้คำเดียวว่ารุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเต็งแห่งปี และอาจเป็น GPZ ที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เคยมีมาก็ได้ ถ้าคุณคิดอย่างไรกับ Kawasaki GPZ1100F 2026